สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพฤษภคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปความรักนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็มีประเด็นเราจะมาเจาะดูแนวโน้มกันนะคะว่าสิ้นปีนะคะก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีประเด็นอะไรกันบ้างแล้วก็แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวพฤษภก็สามารถดูได้ทั้งลัคนาพฤษภ ราศีพฤษภนะคะแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทย แค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชาวพฤษภคุณก็ดูคลิปนี้ได้หรือว่าก็ไปดูนะคะรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับ แบบแบบแบ่งนะคะแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยมีรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ไปดูสถานการณ์ความรักของคุณกันอันนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับเพื่อนๆทุกๆคนนะ ภาพรวมนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรบ้างในตอนนี้ ปัญหาและก็ประเด็น มีไพ่ Ten of Chalice King of Swords The Fool Temperance มีไพ่แปดไม้เท้า แล้วก็ เก้าถ้วยนะคะ อืมขอโทษค่ะห้าถ้วยค่ะ Five of Chalice Ten of Wands Nine of Chalice แล้วก็จะเป็นแปดเหรียญนะคะ Ace of Pentacles มีไพ่ The Sun และพลังงานใต้ไพ่ของเราก็จะเป็น Hierophant นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูหน้าไพ่กันชัดๆด้วย ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ สิบถ้วยขึ้นมานะคะบ่งบอกว่าจริงๆคือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ เรียกได้ว่า เกือบจะสมบูรณ์แบบเลยนะเกือบจะสมบูรณ์แบบเลยค่ะเพียงแต่เอ่อ เพียงแต่ คนรักของคุณก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆชาวพฤษภคนรักของคุณอาจจะดูนิ่งๆอาจจะดูเป็นคนเฉยๆอาจจะเป็นคนที่ดูแบบเหมือน ไม่แสดงออกในด้านอารมณ์และก็ความรู้สึก ว่าจะเอายังไงว่าจะไปยังไงเอ่อยังจะไปต่อกันไหมหรือว่าอนาคตได้วางอะไรไว้คือเขาเป็นคนที่นิ่งๆเขาเป็นคนไม่พูดอะ ชาวพฤษภอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุลมก็ได้นะคะมิถุนตุลกุม หรือว่าเป็นชาวธนูเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูก็มีชาวธาตุน้ำด้วยนะ energy ของคุณนะคะจริงๆก็มีชาวธาตุดินด้วยนั่นแหละที่คุณคบที่คุณคบอยู่ในตอนนี้แต่ energy นะนะคะคือพลังงานนั้นเขาดูนิ่ง ดูนิ่งดูเฉยดูแบบเหมือนกับ บางทีคุณเดาอารมณ์เขาไม่ออกว่า เขาคิดอะไรอยู่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไหมหรือว่าเขายัง ไม่อยากที่จะพัฒนาหรือว่าเขาดูแบบดูนิ่งเหลือเกินแบบนี้ค่ะ The Fool ออกมาบอกว่าความรู้สึกของคุณนั้นนะบ่งบอกว่า มันมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นน่ะ เหมือนกับเหมือนกับว่า ตัวของ อันนี้ energy เนี้ยสามารถที่จะสลับกันได้นะแต่เอาเป็นว่าเราพูดถึงออีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกันหรือหรือสิ่งที่เราพูดอยู่เนี่ย energy ที่เราพูดอยู่เนี่ยอาจจะเป็นตัวชาวพฤษภเองก็ได้นะคะแต่เอาเป็นว่าคุณไปสลับกันเอาเองเนาะ ถ้ามันต้องสลับกัน คือคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณน่ะ ยังยังรักอิสระอยู่แล้วก็ยังไม่อยากที่จะมีการผูกมัดใดๆยังไม่อยากให้ใครมาผูกมัดคุณรู้สึกแบบนี้แต่คุณก็คาดหวังว่าอืมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดความสมดุลมีการพัฒนาไป ในในทางที่ดีนะคะ แปดไม้เท้าออกมาบอกว่า ตัวของเพื่อนๆชาวพฤษภเองเนี่ยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะเห็นความชัดเจนอยากจะเห็นความก้าวหน้าในความสัมพันธ์นี้ก็มีความพยายามที่จะแบบ พยายามที่จะให้ต้นรักของคุณเนี่ยให้ความรักของคุณเนี่ยมันผลิดอกออกผลเป็นอย่างดีนะคะพัฒนาพยายามที่จะดูแลความรัก แต่บางครั้งก็มีความกังวลแล้วก็ความกลัวว่าเออเราจะ อดทนไปได้นานแค่ไหนกับความนิ่งเฉยกับความนิ่งเงียบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคนรักของคุณ Ten of Wands ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะ คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะ มุ่งนะคะไปในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีเสียงด้านนอกแทรกเข้ามานะคะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆค่ะ เป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้นะคะแต่ก็ไปจะพยายามพูดให้เสียงดังนะคะ คุณรู้สึกว่าคนรักของคุณเนี่ยโอ้โหทำแต่งานทำแต่งานแล้วก็ทำแต่งานมีแต่งานเข้ามาแล้วก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะนิ่งเฉยเขาจะพอใจกับงานของเขาพูดถึงแต่อนาคตที่มีแต่เขาแล้วก็เรื่องงานของเขาเอ๊ะในอนาคตนะเนี่ยมันจะมีคุณอยู่ด้วยไหมประมาณนี้ค่ะ แต่เขาก็ยังจริงๆเขาก็ยังเสมอต้นเสมอปลายนะคุณก็ยังรู้สึกได้ว่า เขานิ่งแบบไหนเขาก็นิ่งแบบนั้น เขาปฏิบัติกับคุณแบบไหนเขาก็ปฏิบัติกับคุณแบบนั้น มันยังพอเห็นว่ามันยังไปได้ต่อเรื่อยๆแหละ เพียงแต่ว่าเขาว่าไม่ค่อย take action ไม่ค่อยแบบแสดงออก ไม่ค่อย คืออาจจะไม่ค่อยคุยในเรื่องของอนาคตมากเท่าไหร่ อาจจะเคยคุยก็ได้ แต่คุยแค่ครั้งหนึ่ง แล้วก็เอออนาคตที่เขาเคยคุยกับคุณอาจจะบอกว่าเดี๋ยวการแต่งงานการสร้างครอบครัว การได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หลังจากนั้นก็นิ่งเฉย แล้วก็ไม่พูดอะไรย้ำๆซ้ำๆนะคะ แต่ว่า ก็เหมือนกับโฟกัสที่การงานของเขา แต่ไพ่ The Sun ออกมาบอกว่า energy นี้ยังเป็น energy ที่ดีนะ คือมีโอกาสที่จะได้แต่งงาน มีเนี่ยยิ่งไพ่พระขึ้นมาด้วยเนี่ย มีโอกาสที่จะได้แต่งงานแล้วก็ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมันเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง การแต่งงานการหมั้นหมายการจดทะเบียน แค่เขาดูนิ่งๆ ไม่ได้แบบเหมือนกับ ไม่ได้แสดงอารมณ์และความรู้สึกหรือว่ามาพูดพูดอะไรที่มันย้ำๆซ้ำๆให้คุณแบบมั่นใจ เพราะเขาเป็นคนที่ พูดพูดแล้วพูดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็พูดแล้วเนาะไม่จำเป็นต้องมาพูดซ้ำๆก็ได้แบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นพลังงานของเขาก็ได้ Hierophant เป็นพลังงานของอชาวพฤษภนะ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่คุณคบอยู่เนี่ยก็อาจจะเป็นคนพฤษภเหมือนกันกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้น ขอให้คุณลองดูตัวเองซิว่าบางทีเนี่ยคุณจริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่นิ่ง คุณอาจจะเป็นคนที่ดูแบบเฉยๆ ดูแบบว่า เอ่อ ก็ ก็ยังไงก็ได้แบบนั้นอะมันก็เลยเหมือนกับเป็นความเฉยกับเฉยมาเจอกันนิ่งกับนิ่งมาเจอกันแต่ลึกๆในใจเนี่ยบางครั้งเนี่ย คนที่คุณคบอยู่เนี่ยอาจจะนิ่งกว่าคุณก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็อยากจะได้ความชัดเจนเออว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงมีกำหนดหรือยังมีแพลนหรือยังปีหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออีกสองปี อืมเราก็อยากได้คำพูดตรงนี้แต่อาจจะยังไม่ได้ความชัดเจนแค่ตรงนี้เองนะคะโอเคค่ะถ้าพลังงานของเพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ย ตรงกับ energy นี้งั้นคุณก็ไปดูต่อว่าแนวโน้มก่อนสิ้นปีนี้นะคะจะมีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นไหมเช่นกำหนดการอย่างเงี้ยค่ะ มีไพ่เก้าเหรียญ Two of Wands มีไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ไพ่ The Empress เก้าดาบ อู้ไพ่ The Sun ไพ่เซตนี้นะคะสำหรับนี้ก็ The Sun อันนี้ก็ The Sun ออกจริงเพื่อนๆชาวพฤษภเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าความรักของคุณน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแค่ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะหกดาบหกไม้เท้าก็ขึ้นมา Page of Swords Two of Swords นะคะ แล้วก็จะเป็น Knight of Pentacles อ่ะ คือจริงๆก่อนสิ้นปีเนี่ยถามว่ามีอะไรชัดเจนไหม อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนมาก เอ่อ แต่ว่า ความรักของคุณนั้นประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เชื่อมั่นว่าคุณจะได้แต่งงานนะคะ เก้าเหรียญบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะ คนรักของคุณน่ะ เขาต้องการที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต รอคอยที่จะทุกอย่างสมบูรณ์แบบ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มองอนาคตไกลมากเลยนะ ไม่ใช่มองแค่ ความมั่นคงในชีวิตของเขา แต่เขายังมองการไกลเผื่อไปถึงอนาคตการแต่งงาน เมื่อมีคุณเข้ามาอยู่ในชีวิต นะคะอ่ะก็ต้องดูแลคนที่เรารักได้เป็นอย่างดีเนาะ The Empress ต้องดูแลคนที่เรารักได้เป็นอย่างดี หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาฟังผู้หญิงคนนี้ก็ต้องการที่จะมี ชีวิตของตัวเองเนี่ยให้เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบก่อน ก็ไม่อยากที่จะไปเป็นภาระอะไรมากมายให้กับคุณนะคะ ถ้าเขายืนได้ด้วยตัวเองหรือว่ามีชีวิตที่มีหน้าที่การงานมีการเงินที่สมบูรณ์แบบเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เขามั่นใจเช่นกัน แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาก็พยายามที่จะมองอนาคตให้มันมั่นคงก่อน รวมทั้งการดูแลคุณ การ การที่จะมีคุณเข้ามาอยู่ในชีวิต การแต่งงานเนี่ย ก็ต้องดูแลชีวิตของคุณได้ ถามว่า อะไรที่มันช้าๆเนี่ยอาจก็อาจจะทำให้คุณเครียดได้ อาจอาจจะมีความเครียด ความคิดมาก ความวิตกกังวลเกิดขึ้นได้ แต่ The Sun ยังออกมายืนยันว่า ยังไงยังไงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างแน่นอนนะคะ การแต่งงานการมั่นหมายเกิดขึ้นเนาะ Six of Swords แค่ต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวสถานการณ์ความเครียดความวิตกกังวลเนี่ย กับการนิ่งเฉยของเขาเนี่ย มันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นทีทีละ step step ไป Six of Wands ออกมาบอกว่า ยังไงยังไงก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ใน Energy นี้ รอแค่การงานของเขานะคะ ประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ๆนี้ ไม่น่าจะไกลสักเท่าไหร่ เขามีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนแล้วก็แน่นอน คนนี้นะคะจะไม่เป็นคนที่แบบ เอ่อ เหมือนกับ เหมือนกับเปลี่ยนแผน เปลี่ยนเป้าหมาย เขามีเป้าหมายของเขาชัดเจน ในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วว่า เขาจะไปตาม step ของเขาก็ต้องรอคอยนะคะ ต้องรอคอยเขา บางครั้งก็ต้องปิดหูปิดตา บางครั้งก็ต้องแบบให้ความเชื่อมั่นในตัวเขาเช่นกัน เห็นไหมคะ Knight of Pentacles ออกมาบอกว่าช่วงนี้เขากำลัง take action กับตัวเอง ในการหาเงินหาทอง ในการทำงาน ในการลงทุน เพราะฉะนั้นในสิ้นปีนี้มันอาจจะไม่ได้มีอะไรชัดเจนมาก แต่ว่าคุณจะเห็นเขาเนี่ยขยันขันแข็งในการทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วคุณก็ไว้ใจได้เลยว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปวอกแวกที่จะมีคนอื่นด้วยนะคะ เป้าหมายชีวิตของเขาก็คือคุณ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด Romance Angel กันนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้บ้างกับ Romance Angel ขอให้คุณสบายใจได้เลยนะ แค่เขานิ่งเฉยเท่านั้นเองค่ะ เตรียมตัวค่ะ ก็ต้องบอกว่ายอมรับนะคะ ยอมรับแล้วก็เตรียมตัวดูแล take care ตัวเอง เหมือนกับ เหมือนกับว่าคุณสามารถที่จะวางแผนได้เลยนะ การเป็นเจ้าสาวของคุณเนี่ย คุณไม่ต้องมานั่งหงอยเหงาแล้วค่ะ คุณคุยกับเพื่อนได้เลย เออ คุณจะเลือกใครมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวนะคะ <laughs> เตรียมตัวได้เลยค่ะ แผนของคุณนั้นนะคะ ความรักของคุณนั้นเดินทางไปถึงการแต่งงานอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าคนที่คุณกำลังคบหาอยู่เนี่ย ก็มองว่าเป็นคู่ของคุณนะคะ คู่ของคุณตั้งแต่อดีตชาติก็ได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบ someone นะ from your past is returning to your life คุณกับเขาไม่ไม่ไม่พลัดพรากไม่พรากจากกันแล้วค่ะ เป็นคนรักในอดีตชาติของคุณ ช่วงนี้ในจังหวะนี้นะคะ คล้ายๆกันจริงๆ คือมันก็สอดคล้องกันนะ เขาบอกว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องกังวลอะไรมาก ช่วงจังหวะนี้ขอให้คุณรักตัวเองก่อน อ่า พลังงานความออร่าของคุณ การที่คุณกลับมารักแล้วก็ดูแลตัวเองก่อนเนี่ย มันก็สามารถที่จะดึงดูดนะคะ ดึงดูดแบบให้คนรักของคุณเนี่ยรู้สึกว่าทุ่มเทที่จะทำงาน อยากจะแบบพอเห็นคุณออร่าสง่าดูเท่ดูสวยดูหล่อเนี่ย อืม มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจว่าโอ้แบบอยากจะแต่งงานกับคุณเร็วๆ ก็ยิ่งจะทำให้เขาเนี่ย มีกำลังใจในการทำงาน แล้วก็การแสดงออกกับคุณมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพื่อนๆชาวพฤษภ ยังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์นี้ แค่เขาไม่ค่อยเป็นคนแบบแสดงออกแค่นั้นเอง ก็ไม่มีปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไร คุณจะได้ลงเอยกับเขาแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะคะ โอเค สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับ คลิปนี้ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ